สวัสดีครับ ผมนายรุจจิโรจน์ วีระวัฒนา วันนี้จะมาสาธิตการต่อกระบอกสูบสองทางกลับอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ต่อลมจากแหล่งจ่ายครับ เข้าที่สามทางครับ ออกจากสามทางนะครับ เข้าสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ ออกจากสามทางอีกด้านหนึ่งครับ มาเข้าสามทางอีกตัวหนึ่งครับ ออกจากสามทางครับ เข้าตรงนี้ครับ ออกจากสามทางอีกด้านนึงครับ เข้าที่วาล์วนะครับ ออกจากสวิตช์นะครับ เข้าตรงวาล์วนะครับ ออกจากวาล์วครับ เข้าที่กระบอกสูบนะครับ ออกจากวาล์วครับ เข้ากระบอกสูบครับ ทำการทดลองนะครับ ขอบคุณครับ